แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ คือสะพานแขวนแล้วก็มีรูปกลองใหญ่อยู่ที่วัดใหญ่ค่ะ
ดูลวดสลิง สลิงนะคะ สลิง สลิงที่ยึดนะคะ ยึดติดกัน เส้นใหญ่มากๆนะคะ
สังเกตดูจะมีเรือสีขาวนะคะ ข้ามนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นข้ามไปฝั่งสถานีรถไฟแม่กลองนะคะ ไม่อยู่ไม่ไกลจากเอ่อวัดวัดแหลมนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ขากลับนี่คงจะสะขาสั่นเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะเสาคู่นี้นะคะ เป็นส่วนด้านหลังของสะพานแขวนนะคะ ลมข้างบนเย็นมากๆนะคะ แล้วก็ลมแรงด้วยค่ะ จะมีเสียงลมแทรกเข้าตลอดเวลานะคะ ส่วนด้านโน้นนะคะ กำลังสร้างหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะข้างบนลมเย็นสบายดีค่ะ บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองนะคะ กว้างใหญ่มาก สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองนะคะ เป็นสะพานขึงแขวนขนาดใหญ่ค่ะ
กำหนดเวลาเปิดปิดนะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ ขึ้นได้คราวละไม่เกินห้าสิบคนนะคะ ดูลวดสลิง สลิงนะคะ สลิง สลิงที่ยึดนะคะ ยึดติดกัน เส้นใหญ่มากๆนะคะ ดังนั้นจึงต้องจำกัดคนขึ้นนะคะ แต่เราจะไม่ขึ้นไปด้านบนนะคะ มันหวาดเสียว เราจะขอยืนถ่ายชมวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ
องค์พระพุทธรูปสีดำนี้มีชื่อว่าสมเด็จหลวงพ่อองค์ดำค่ะ อยู่ในวิหารนะคะ หลังหลังคาไม้นะคะ ทรงโบราณค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ สังเกตจากอาคารนะคะ หลังคาเป็นไม้นะคะ รอบกำแพงพระอุโบสถนะคะ มีหลวงพ่อโสธรค่ะ พระพุทธรูปปางต่างๆ มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะคะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ ด้านในประดิษฐานสมเด็จหลวงพ่อองค์ดำค่ะ ได้พาไปกราบมาแล้วนะคะ เป็นโบสถ์ทรงโบราณนะคะ ดีจะพาไปไหว้พระประธานนะคะ ในพระอุโบสถนะคะ เราจะเห็นแลนด์มาร์คใหม่เกิดขึ้นนะคะ บริเวณวัดใหญ่ แม่กลองแห่งนี้นะคะ เพิ่งจะเปิดให้คนเข้ามาชมเต็มรูปแบบเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธานก่อนค่ะ เข้ามาในพระอุโบสถนะคะ มาไหว้พระประธานกันก่อนค่ะ พระประธานนะคะ แล้วก็หมู่สาวกค่ะ ประดิษฐานหลายรูปเลยนะคะ เป็นวัดเก่าอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในอำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ศาลาอภัยทานริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ ด้านโน้นนะคะที่กำลังสร้างอยู่นี้คือจะสร้างเป็นหลวงพ่อบ้านแหลม องค์ยืนนะคะ เป็นองค์จำลองกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ คือสะพานแขวนแล้วก็มีรูปกลองใหญ่อยู่ที่วัดใหญ่ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นสะพานแขวนนะคะ ข้ามแม่น้ำแม่กลองค่ะ เป็นสะพานเดินข้ามปากคลองแม่กลองนะคะ จากท้ายซอยสำนักงานป่าไม้หรือวัดหลังบ้านนะคะ ถึงวัดใหญ่ค่ะ ความยาว หนึ่งร้อยสิบแปด เมตรนะคะ ขนาดกว้าง สองเมตรห้าสิบเซนค่ะ กำหนดเวลาเปิดปิดนะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ ขึ้นได้คราวละไม่เกิน ห้าสิบ คนนะคะ ดูลวดสลิง สลิงนะคะ สลิง สลิงที่ยึดนะคะ ยึดติดกัน เส้นใหญ่มากๆนะคะ ดังนั้นจึงต้องจำกัดคนขึ้นนะคะ แต่เราจะไม่ขึ้นไปด้านบนนะคะ มันหวาดเสียว เราจะขอยืนถ่ายชมวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ด้านล่างคือสะพาน ด้านล่างคือปากคลองแม่กลองนะคะ
ส่วนด้านโน้นนะคะกำลังสร้างหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ข้างบนลมเย็นสบายดีค่ะ บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองนะคะ กว้างใหญ่มาก สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองนะคะ เป็นสะพานขึงแขวนขนาดใหญ่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนเย็นๆจะสวย พระอาทิตย์ตกพอดี เขากล้ามากเขาขึ้นไป เราไม่กล้าขึ้นเลยนะคะ กลัวความสูงค่ะ เด็กๆก็มัวแต่ทำงานอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ขึ้นมา <laughs> เป็นคนกลัวความสูงนะคะ ไม่กล้าขึ้น แม้กระทั่งตรงระหว่างทางทางเดินสะพานนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณสะพานขึงนะคะ เวลาเดินนะคะ ก็จะมีแรงสั่นกระเพื่อมนะคะ ทำให้เรารู้สึกได้ แค่นี้ก็รู้สึกกลัวแล้ว คนที่เขากล้านะคะ เขาก็จะเดินขึ้นบันไดไปอีกนะคะ ไปอยู่นู่น ยอดบนนู้นนะคะ แต่เรากลัวนะคะ ลักษณะเป็นสะพานแขวน ขึงด้วยลวดสลิงนะฮะ <coughs> จำกัดคนขึ้นครั้งละไม่เกิน ห้าสิบ คนค่ะ สะพานนี้อยู่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เชื่อมต่อกับวัดใหญ่ค่ะ ที่เราพาไปสักการะไหว้พระมาเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้คือบริเวณปากแม่น้ำแม่กลองนะคะ <coughs> เมื่อกี้พาขึ้นไปชมนะคะ เราก็ยืนได้ถึงแค่ผู้หญิงที่ถือร่มนะ ไม่กล้าเดินไปต่อค่ะ เพราะเนื่องจากว่ามันจะมีแรงกระเพื่อมของการเดินการเคลื่อนไหว แล้วแถมมันสูง เวลาลมพัดก็จะเกิดแรงกระเพื่อมเช่นกันนะคะ ก็เลยขึ้นไปเดินได้แค่นิดเดียวนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะพาชมนะคะ ชมวิวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้บรรยายไปแล้วนะคะ ว่าสะพานแขวนอันนี้นะคะ เป็นสะพานแขวนที่อยู่ในส่วนของอบต.นะคะ อำเภอแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับวัดใหญ่ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นนะคะ อากาศจะเย็น แดดร่มลมตกไม่มีพระอาทิตย์ส่องแดดร้อนนะคะ จะทำให้เกิดลมแล้วก็เย็นสบายดีนะคะ เห็นไหมมันยวบเยียบยวบเยียบเห็นไหม
ก็ลมไง
ใช่เป็นเพื่อนนะคะ รับรอง My Story ไม่กล้าเดินแน่นอน เป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้ว แล้วไหนจะสะพาน ด้วยความที่ว่าเขามีเอกลักษณ์ในตัวนะคะ คือเป็นสะพานขึงแขวนนะคะ ก็จะสั่นตามแรงเดินนะคะ แล้วก็แรงลม ตอนนี้เราก็พาเดินจากตั้งต้นนะคะ มาจนจะสุดสะพานแล้วนะคะ ด้วยความอนุเคราะห์ของมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ถ้าไม่ได้คนเดินเกาะมานี่ รับรองเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นฟิล ฝั่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราเดินมา จนสุดฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินกลับค่ะ เดินมาเพื่อมาเอาบรรยากาศนะคะ มาถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
นะคะที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือวัดใหญ่นะคะ ลองมาสัมผัสกันได้ค่ะ ระหว่างทางเดินมามีสะพานสั่นตามแรงลม และมีแรงสั่นสะเทือนตามคนเดินด้วยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนได้ผจญภัยเล็กๆ ปักหมุดกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็มาสักการะขอพรหลวงพ่อวัดใหญ่ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะ